สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ASEAN News นะคะ กับพี่เหน่งค่ะ
พี่นุชค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เรายังอยู่กับเรื่องภาษีของคุณทรัมป์นะคะ ซึ่งมีผลกระทบมาถึงหลายประเทศในอาเซียนนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็การเดินทางมาเยือนอาเซียนของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตานะ
เนาะ
และหลายคนก็จับตาแล้วก็วิเคราะห์กันไปเยอะแยะแล้วนะคะ
อืม
แต่วันนี้เนี่ยเราอยากจะมามองดูท่าทีของกัมพูชาพี่นุช
อือฮึ ค่ะ
หลังจากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ไปเยือนกัมพูชา เขาบอกว่าการเยือนกัมพูชาของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในครั้งนี้วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมษายนเนี่ยมีข้อสังเกตตรงที่ว่าการเยือนครั้งนี้
อืม
ท่านไปเยือนในฐานะแขกของกษัตริย์นโรดมสีหมุนี ซึ่งปกติแล้วนะคะ
อืม
ตั้งแต่ท่านขึ้นมาครองราชย์กัมพูชาเนี่ยแทบจะไม่เห็นบทบาทท่านเท่าไหร่นะเหมือนกับว่าโดนลดบทบาทโดยตระกูลฮุนนี่แหละ
ใช่ ค่ะจะน้อย
เพราะว่าไม่ว่าจะการรับแขกบ้านแขกเมืองเนี่ยก็จะมีพวกผู้นำตระกูลฮุนนะเป็นคนนำหน้าเบอร์หนึ่งตลอดท่านก็เป็นไปเยี่ยมเยือนไปคารวะเฉยๆ
ๆอืม ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ครั้งนี้นะเราจะเห็นว่า
ใช่
ท่านส่งหลานสาวเนาะไปรับที่สนามบินนะน่ารักมากนะคะ
อา ใช่ค่ะ
ท่านใส่ชุดประจำชาติของกัมพูชานะคะ
อืมๆ ค่ะ
มอบมาลัยแล้วก็หน้าตาท่านจิ้มลิ้มน่ารัก
อืม ใช
แล้วก็ทางกษัตริย์เองนะคะ
่
ท่านก็ออกต้อนรับนะคะ ที่พระราชวังด้วยจัดยิ่งใหญ่ทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สมศักดิ์ศรีเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะคะ
อืมค่ะ
เขาบอกว่าหากตั้งข้อสังเกตนะคะ ถ้าไม่ใช่พระมหากษัตริย์นะคะ
อืม
มีหลายคนนะไม่ใช่เราคนเดียวที่ตั้งข้อสังเกต
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะพระมหากษัตริย์นโรดมเป็นผู้เชิญนะคะ
อืม
ท่านสีจิ้นผิงเนี่ยจะไปไหมกัมพูชาครั้งนี้
จะยากหน่อยนะคะพี่เน่ง
จะไปไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมเราเคยทำวิเคราะห์ไปเมื่อปลายปีก่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
คือทางตอนนั้นน่ะเอ่อฮุนเซน
อืม ใช่
ไปกัมพูชาไปจีนนะคะไปขอพบไปขอกู้เงินนั่นแหละ
อือฮึ อืม อืม
ที่จีนไปพบสีจิ้นผิงนะแล้วรู้สึกว่าจะผิดหวังหน้าเบี้ยวไปเลยนะคะ แล้วก็บินต่อไปที่
อืม อืม
ตะวันออกกลางสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือไงเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
เสร็จแล้วก็ไปขอกู้เงินมาทำคลองเนี่ยแหละนะคะคลองเตโช
อืม
ครั้งนั้นก็ทำให้เห็นแล้วว่าน่าจะมีความขัดแย้งกันพอสมควรนะคะระหว่างกัมพูชาแล้วก็จีนนะคะแต่นี้เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องคลองนะอย่างเดียวนะที่ไปเรียกร้องเขาเดาๆกันว่า
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืมอืม
ทางฮุนเซนเนี่ยน่าจะไปขออะไรเยอะแยะกับทางกัมพูชา
อืม อืม
แล้วก็น่าจะไปสัญญาอะไรไว้เยอะแยะ แล้วก็น่าจะทำไม่ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาเยือนครั้งนี้ก็อาจจะชัดเจนนะคะว่า
อ๋อ
ท่านผู้นำจีนเนี่ยมาเยือนเพราะว่าความที่เป็นมิตรภาพที่ใกล้ชิดกับพระราชวงศ์ของกัมพูชานั่นเองค่ะ
อืม อืม กัมพูชา ค่ะ
เขาบอกว่าการต้อนรับผู้นำจีนโดยพระราชวงศ์เนี่ยนะแสดงความเคารพแล้วก็มีไมตรีต่อกันอย่างยิ่งใหญ่มากในครั้งนี้นะคะแล้วก็เป็นภาพที่หาดูได้ยากในกัมพูชานะคะโดยเว็บไซต์สภาข่าวสารของรัฐบาลจีนเนี่ยได้รายงานว่าจีนและกัมพูชานะตกลงที่จะสร้างชุมชนจีนกัมพูชาที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ทุกสถานการณ์ความจริงก็ใช้ว่าทุกสภาพอากาศ
อืม อืม <laughs>
นะคะภาษาอังกฤษ
All weather ใช่ไหมคะเออ
นะคะใช่ โดยมีอนาคตร่วมกันในยุคใหม่นะคะแล้วก็กำหนดให้ปี สองพันยี่สิบห้า หรือปีนี้เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวจีนกัมพูชาด้วยพี่นุชเพราะว่าเราได้ยินมานะว่าจีนไม่ไปกัมพูชาตั้งนานแล้วค่ะ
อืมยิ่งใหญ่เลย ค่ะ โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ ก็ได้กล่าวว่าทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งจีนและกัมพูชา ควรกระชับความร่วมมือในทางปฏิบัติให้ลึกซึ้งนะคะ แล้วก็ในหลายสาขาด้วยนะคะ อย่างเช่น ส่งเสริมการสร้างระเบียงอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะคะ ส่งเสริมการสร้างระเบียงปลาและข้าวค่ะ เสริมสร้างความร่วมมือทางด้านพลังงาน การขนส่งและภาคส่วนสำคัญอื่นๆนะคะ เพื่อให้กัมพูชาสามารถแบ่งปันโอกาส แล้วก็การพัฒนาของจีนได้มากขึ้นนะคะ คำยืนยันของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้โครงการหลายแห่งนะคะ ที่ระงับไปนะคะ กลับฟื้นขึ้นมาเดินหน้าค่ะ โดยเฉพาะนะคะ การขุดคลองนะคะ ฟูนันเตโชนะโครงการใหญ่ของเขาเลย แล้วก็เรื่องการลงทุนนะคะ การสร้างโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ที่กำปอดด้วยกำปอดเนี่ยก็คือเป็นปลายทางของคลองฟูนันเตโชเนี่ยแหละค่ะ
อืม
น่าสนใจเลย สองโครงการนี้ โครงการคลองฟูนันเตโชนะคะ มีการลงนาม ห้า สัญญาถึง ห้า ฉบับนะคะ โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เพียง สอง วันก่อนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ เหยียบถึงกัมพูชาเนี่ยกลุ่มนักธุรกิจจีนและกัมพูชานะคะ ได้ทำการลงนามสัญญา ห้า ฉบับ ในการเดินหน้าโครงการขุดคลองฟูนันเตโชนะคะ หลังจากมีข่าวลือหนาหูนะคะ ว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย คลองนี้อาจจะต้องพับเก็บค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์กับจีนนะคะ ระหว่างจีนกับกัมพูชาเนี่ยคลอนแคลนทีเดียว แต่วันนี้นะคะ
อืม
เราก็เห็นการลงนามสัญญาถึง ห้า ฉบับแล้วนะคะ ก็เป็นการตอกย้ำว่ารัฐบาลจีนนะคะ ไฟเขียวให้คลองเมกะโปรเจกต์อันนี้เนี่ยเดินหน้าต่อไปได้นะคะ โดยฝ่ายกัมพูชานะคะ ที่มาร่วมลงนามนะคะ ก็คือรองนายกรัฐมนตรีค่ะ รองประธานสภาการพัฒนากัมพูชา ส่วนฝ่ายจีนนะคะ อันนี้ก็ใหญ่เลยค่ะ
อืม
ก็คือคุณหวังตงโจนะคะ ประธานบริษัท China Communication Construction Company หรือ ซี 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 ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิสาหกิจจีนแห่งหนึ่งกันนะคะ
อืม
ซึ่งก็บริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทผู้ให้บริการชั้นนำระดับโลกนะคะ ด้านโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่พิเศษเลยค่ะ
อืม
โดยดำเนินธุรกิจนะคะหลักในการลงทุนก่อสร้าง แล้วก็ดำเนินงานในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ทั้งการขนส่งการผลิตอุปกรณ์นะคะ อสังหาริมทรัพย์ และการพัฒนาเมืองอย่างครอบคลุมค่ะ โดยสัญญา
อืม
ห้า ฉบับนั้นประกอบอะไรบ้างนะคะ ก็มีเรื่องข้อตกลงของผู้ถือหุ้น หนึ่ง ฉบับนะคะ แล้วก็ข้อตกลงการลงทุน หนึ่ง ฉบับนะคะ สำหรับโครงการจัดการทรัพยากรน้ำบูรณาการในโครงการนะคะ สัญญาอีกหนึ่งฉบับก็คือสัญญาร่วมลงทุนภาครัฐเอกชน พี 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 นะคะ สำหรับโครงการเดียวกันนี้นะคะ ลงนามระหว่างรัฐบาลกัมพูชานะคะ แล้วก็บริษัทฟูนันเตโชครอสเซลอินแลนด์วอเตอร์เวย์จำกัดนะคะ นอกจากนี้ยังมีสัญญาทางวิศวกรรมนะคะ จัดซื้อจัดจ้างและก่อสร้างนะคะ
อืม
ก็คือสัญญา อี พี ซี นี่แหละค่ะ ก็คือครอบคลุมเลยนะ แล้วก็สัญญาสุดท้ายนะ สัญญาที่ห้าก็คือสัญญาการดำเนินการและบำรุงรักษา เรียกได้ว่า ห้า สัญญานี้นะครอบคลุมการสร้างคลองฟูนันเตโชทั้งหมดเลยค่ะพี่เน่ง
อืมซึ่งพี่ก็ไปค้นข้อมูลดูนะคะพี่นุชว่าไอ้บริษัท
ค่ะ
ซี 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 เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าเขาน่าเชื่อถือมากกว่า China Railway Number สิบ ของสตงเรานะ เพราะว่าเมื่อค้นเข้าไปในข้อมูลลึกๆเนี่ยทาง
อืม
Forbes เนี่ยก็จะอันดับให้เรตติ้งในการลงทุนนะคะในการหมายถึงว่าลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควร
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีโครงการใหญ่ๆในต่างประเทศที่ไม่ได้ล่ม
อืม
<laughs> ที่ไม่ได้ถล่ม
ค่ะ
นะดีๆเต็มไปหมดเลยทั่วโลกเลยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทั่วจีนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเอาเบอร์ใหญ่มาทีเดียวมาลงทุนในโครงการนี้นะคะ
อืม ค่ะ
อาทีนี้เราไปดูเรื่องโครงการไอ้โรงกลั่นน้ำมัน ซึ่งเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เราเคยพูดกันตอนที่เขาจะแย่ง
ค่ะ
แหล่งพลังงานในอ่าวไทยนะคะที่เราเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าจริงๆแล้วถ้าเผื่อเขาได้พลังงานในอ่าวไทยนี้ไปเนี่ยเขาไม่มีโรงกลั่นน้ำมันที่มีศักยภาพ
อ่าใช่ อืม ใช่
มากพอในการที่จะรับน้ำก๊าซธรรมชาติไปกลั่นเป็นน้ำมันก็ดีเป็นก๊าซก็ดีเป็นวัตถุอะไรวัตถุดิบต่างๆทางปิโตรเคมีอะไรก็ก็ดีเนี่ยเขาไม่มีขีดความสามารถนะคะตอนนี้เขาจะมีแล้วเพราะว่าเนี่ยกวนซัน
อืม อืม น้ำมันอืม อืมเป็นพลาสติกเป็นอะไรก็ตาม อืม
Energy Investment นะคะได้ร่วมกับรัฐบาลจังหวัดกำปอดในการสร้างโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดนะคะมีมูลค่าถึง
อืม
สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
อืม
ล้านบาทนะคะตั้งเป้าว่าจะกลั่นน้ำมันให้ได้ปีละ สิบ ล้านตันนะคะโดยบริษัทกวนซุน Energy นะคะมีหุ้นส่วนที่ร่วมลงทุนด้วยรายใหญ่เหมือนกันลองไปเช็คมาแล้วก็
ค่ะ
เบอร์ต้นๆเบอร์ใหญ่ๆของของจีนเลยทีเดียวก็คือ
อืม ค่ะ
Sinopec Second Construction นะคะ
อืม
China Railway Port อันนี้คนละ China Railway Number สิบ
อืม
นะคะ
ค่ะ
and Navigation Bureau นะคะแล้วก็บริษัท Sunsi นะคะ Construction Investment อันนี้ก็คงมาร่วมกันก่อสร้างด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยโครงการใหญ่ๆที่จีนสนับสนุนนะนับว่าเป็นข่าวดีข่าวดียังไงพี่นุชเพราะว่า
อืม ค่ะ
มาช่วยต่ออายุของรัฐบาลกัมพูชา
<chuckles>
ตอนนี้เราไม่ได้รายงานนะความจริงมันมีข่าวเยอะมากที่
ค่ะ อืม ใช่
เหมือนจะเป็นรัฐบาลถังแตกอยู่ตอนนี้คือเป็นรัฐบาลร้อนเงินนะของตระกูลฮุนเนี่ยนะตอนนี้ตกที่นั่งลำบากหาเงินทุนหาคนไปร่วมลงทุนไม่มีใครไปเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นักลงทุนไม่ไปนักท่องเที่ยวไม่ไปแล้วจะอยู่ยังไงมีแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีแต่แก๊ง
อืม อืม
พนันออนไลน์นะคะที่ที่ที่ไปนะคะตอนนี้เขาเจอวิกฤตอะไรบ้างตอนนี้
อืม อืม อืม
และวิกฤตที่เขาต้องเร่งเลยนะให้พระมหากษัตริย์ออกหน้าแทนเลยนะให้ไปเชิญท่านสีมาเนี่ยคือภาษีทรัมป์นี่แหละพี่นุช
อืม ค่ะ อืม อ๋อสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะพี่เน่งค่ะ
หนักกว่าเพื่อนเลยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ทำ
ค่ะ
ทำให้ความลับเป็นพิเศษเลย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นักลงทุนจากสีหนุหนีไปตั้งนานแล้วนะจากสีห่นุวิวเนี่ยไม่มาแล้วก็ทิ้งร้างกันไปไม่รู้จะกี่โครงการนะคะแล้วก็ปัญหาเมืองชายแดนเป็นแต่แหล่งเสื่อมโทรมใช่
ใช ค่ะ ค่ะ อืม เป็นแหล่ง call center นะ
call center พนันออนไลน์ซึ่งตรงนี้ทางจีนเคยส่งสัญญาณมาให้จัดการนะเพราะจีนก็อยากจะปราบจีนเทาเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็ไม่มีสัญญาณจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ค่ะ <chuckles> นอกจากนี้นะคะ ปัญหาที่เป็นวิกฤตของกัมพูชาในตอนนี้นะคะ
อืม
ก็ยังมีอีกค่ะ มีเรื่องปัญหากับเวียดนามนี่แหละ ในเรื่องโครงการขุดคลองฟูนันเตโชนะคะ เพราะว่ามันไปทับเส้นกันนิดนึงนะคะ
อืม
แล้วก็มีปัญหาในเรื่องข้อตกลงพัฒนาเศรษฐกิจระดับภูมิภาคนะคะ กับเวียดนามแล้วก็ลาว หรือ ซี แอล วี นะคะ ที่ดำเนินกันมานานแล้วล่ะค่ะ หลายสิบปี แล้วตัวกัมพูชาเองเนี่ยก็ต้องถอนตัวออกไป เพราะถูกวิจารณ์ว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้เสียดินแดนกับเวียดนามค่ะ
อืม
นอกจากนี้นะคะ เศรษฐกิจภายในของประเทศเองเนี่ยก็ซบเซาประชาชนขาดกำลังซื้อค่ะ การเยือนของสีจิ้นผิงนะคะ ไปยังกัมพูชาในเวลานี้เนี่ยจึงเป็นการกระตุ้นชีพจรเศรษฐกิจนะคะ ให้กับกัมพูชาที่กำลังอ่อนแรงให้สามารถกลับมาเต้นได้ถูกจังหวะค่ะพี่เหน่งแหมถึงถึงขั้นต่อชีวิตเนอะ
อืมซึ่งก็มี นักวิเคราะห์แบบระดับทั้ง
อืม
YouTube ทั้งนักวิเคราะห์ตัวจริงทั้งแบบว่านักวิชาการไทยนะคะหลายคนบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตอนนี้ที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียพี่นุชที่แบบว่า
ค่ะ อืม
ที่กัมพูชาชอบเคลมอะ
ค่ะ อ๋อ
<laughs> ที่เคลมทุกอย่างเนี่ยนะเขาก็เตือนว่าอย่าไปโมโหเพราะตอนนี้มันเหมือนเกมตอนที่กบสุวนันท์
อืม อื ม อ๋อ
อ่าเขาบอกคล้ายๆอย่างนั้นก็คือว่า
อืมอืม
เหมือนกับรัฐบาลพยายามจะเบี่ยงประเด็นให้ประชาชนน่ะมาสนใจไอ้เรื่องเคลมเนี่ย
อืม อืม
แทนที่จะไปสนใจไอ้เรื่องถังแตกรัฐบาลถังแตกไม่มีเงินบริหารแบบ
อืม อืม อืมอืม
เบ็ดเสร็จแบบนี้เพราะว่าตอนนี้นอกจากเรื่องเคลมกับของเราเนี่ยนะเคลมทุกอย่างเป็นของเขาเนี่ยนะความจริงมันเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยพี่พี่มองแล้วว่าใจลึกๆเขาไม่ได้อยากเคลมหรอกแต่มันต้องทำอะไรสักเรื่องหนึ่งเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อืม อืม ค่ะ
เพราะตอนนี้พรรคฝ่ายค้านที่วิ่งกันอยู่นอกประเทศเนี่ยนะที่วิ่งเต้นกันพยายามจะกลับเข้าไปมีอำนาจทางการเมืองเนี่ย
อืม อืมค่ะ อืม
มันมีพลังขึ้นมาไงมันทำให้รัฐบาลกลางเนี่ยนะรัฐบาลของตระกูลฮุนเนี่ยเดือดร้อนไม่ใช่น้อยนะคะถ้าคนรุ่นใหม่ของเขาเนี่ยเบื่อมากๆเข้าเนี่ย
อา ค่ะ ใช่ อืม
เผลอๆเขาอาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาลต่อไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคือความเดือดร้อนของกัมพูชานะคะในการที่ท่านสีไปเยือนก็ถือว่าไปต่อลมหายใจกับกัมพูชานั่นเองนะคะเอาละค่ะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าของเราอาทิตย์นี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ